เดี๋ยวฉันจะไปเอาราวผ้าม่านกับเพื่อนๆ Market อีกแล้ว Facebook ค่ะนะคะเอ่อ Marketplace ทีนี้วันนี้เนี่ยฉันได้อะไรฉันได้ curtain rails นะคะ ก็ไอ้ราวที่แขวนผ้าม่านนะเพื่อนๆนะคะ จะใช้เป็นผ้าม่านที่เป็นกั้นระหว่างจุดที่เป็นห้องนอนกับจุดที่เป็นห้องนั่งเล่นน่ะนะคะ ซึ่งซึ่งแต่เดิมอ่ะมันมีอยู่แล้วที่แฟลตนะนะ แต่ว่าเราถอดออกเพราะว่าของเก่ามันมันมันเก่าตามสภาพ แล้วทีนี้เนี่ยชำเจอตัวนี้เพื่อนๆ แค่สิบปอนด์เท่านั้นเอง เออ เจ้าของอ่ะเขาลง เขาบอกว่าเขาไม่ได้แทบจะไม่ได้ใช้อะไรอ่ะนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในแพ็กเกจของมันอยู่เลยแล้ว ก็เลยจะต้องไปเอาเองแล้วมันใกล้บ้านด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นั่งรถเมล์ต่อสองต่อ เพราะว่าทางมันจุกจิกจุกจิกอะนะคะ เออ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเชฟทอมทำอยู่ที่แฟลตนะคะ กับเพื่อนเขาที่เป็นช่างไฟที่เรือนจำอะนะ มาช่วยกันทำไฟ เปลี่ยนไฟใหม่หมดเลยค่ะนะคะ ตื่นเต้นมาก ซึ่ง เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยถามกันมาบอกว่าไปทำให้เขาทำไมฟรี เจ้าของบ้านดีใจแย่เลยทำไมไม่ทำให้บ้านตัวเองนู่นนี่นั่น คือแชมกับเชฟทอมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ เราคิดว่าเฮ้ยเราอยู่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสัญญามันแค่ปีเดียว แต่เราก็ enjoy นะคะ แล้วเชื่อว่าเราทำบ้านให้เขาดีขนาดนั้นน่ะ ถ้าเรา happy เขาก็ต้องการให้เราอยู่ต่อหรือเปล่า เพราะมันมีคนเช่าคนไหนที่สามารถซ่อมบ้านได้ ทำบ้านให้เขาดูสวยได้ improve property ของเขาได้ใช่ปะ เราไม่ได้คิดตรงนั้น แต่ถึงเวลาจริงนะคะ แชมกับเชฟทอมจะซื้อบ้านของแชมเอง แต่ว่าจะต้องดีกว่านี้หรือเปล่า แต่ไว้รอดูกันลึกกันเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็คือช่วงโควิดอยู่อ่ะ คนขายบอกโอเค see you later ก็คือตอนนี้ช่วงโควิดอยู่นะคะ ก็คือต้องเข้าใจนะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็แบบอื้อหือนะคะ นะ อยากจะให้เร็วๆเร็วๆเร็วๆจังเลย ก็คือรอเวลารอจังหวะมีแน่ค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ mindset ของเราคือทำที่อยู่ให้ดูดี ในเมื่อที่อยู่ที่เราอยู่ดูดี ที่อยู่เราเองเนี่ย ไม่ว่าจะเช่าหรือว่าจะซื้อเนี่ยเพื่อนๆ เราก็ต้องทำให้ standard ของเราอยู่แล้ว เข้าใจไหมล่ะคะ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวฉันขอตัวไปเอาของก่อนไปเดี๋ยว เอฟ ซี ไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ มืดๆค่ำๆแล้วเนี่ย อืม ก็ห้าโมงครึ่งเองอะแต่ว่าแม่งโคตรมืดเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามันหน้าหนาวไง มันมืดเร็ว ตอนเนี้ย หมดลุคแห่งความสวยค่ะนะคะ builder ค่ะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสวยค่ะช่วงนี้ สวยแล้วก็ฟังก์ชันไม่ได้นะคะ ต้อง functional ด้วย ต้อง เอ่อ สามารถทำงานได้ด้วยอะไรด้วยอะไรแบบเนี้ย สวยอย่างเดียวไม่พอค่ะยุคนี้ต้อง เอ่อ ใช้สอยได้จริง ทำได้จริงนะคะ เอ่อ เป็นให้หมดทุกอย่างอะยิ่งดียุคนี้ ห้าโมงเย็นเองนะคะ แต่โคตรมืดเลย อุ๊ย ดูนี่ ต้นกล้วยเพื่อนๆข้างบ้าน หน้าหนาวมันก็ไม่ตายนะจ๊ะ
H ninety-one. two. Hounslow West.
แม่งโคตรมืดเลยอะ นี่แค่ห้าโมง ห้าโมงสี่สิบเก้านะ เออ ยังไม่หกโมงเลยเพื่อนๆ แต่มืดตึ๊ดตื่อเลยอะ อืม ลงรถเมล์มาแล้วค่ะเพื่อนๆ In the middle of nowhere นะจ๊ะ ดูบริเวณรอบนอก ไม่มีคนเลย เนี่ย Google มันบอกว่าให้เดินไปอีก สิบห้า นาทีนะคะ จากตรงนี้ประมาณโดยประมาณ แม่งโคตรมืดเลยวะ บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง นางบอกว่า postcode ที่ Google ใส่อะมันมั่ว มันพาไปมั่ว บ้านนางเนี่ย นางบอกว่าจะอยู่ติดกับร้านอาหารจีนนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน ใกล้จะถึงแล้วเพื่อนๆ ย่านนี้แล้วค่ะ ไหนนะ Chinese Takeaway เราจะหาเจอเบอร์นี่ น่าจะเป็นฝั่งนู้น เจอแล้วค่ะ นี่ ร้านจีนอยู่นี่เอง กลับบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่เรียบร้อยนะจ๊ะ มาเร็วแล้วแบบว่ารวดเร็วมากก็เดี๋ยวไปเมาต่อกันที่บ้านเพื่อนๆ รีบไปรีบกลับ มีนี่ด้วยหัว ถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ก็วันนี้ก็ได้นี่มานะคะ curtain rails นะคะ ก็เป็นเอ่อราวนะคะ แขวนผ้าม่านซึ่งเป็นโครมนะ ของเดิมเนี่ยมันเก่านะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าฉันก็เลยเอ่อตัดสินใจนะคะ ที่จะเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวผ้าม่านเนี่ยค่อยเป็นระยะระยะตามไป เดี๋ยวจะให้เอ่อคุณย่าเชฟทอมทำให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือต้องรออีกสักพัก เพราะว่า คุณย่ามาไม่ได้ค่ะนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือมันโควิดไงเพื่อนๆนะคะ คนแก่เนี่ยเขาก็คือห้ามออกมาอายุเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละ เออ ก็เลยซื้อมาไว้ก่อนนะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปซื้อมือหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมันก็น่าจะตกอยู่ น่าจะสักประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปอนด์อะไรประมาณนี้ หรือว่าอาจจะแพงมากกว่านั้น เพราะมันมีตุ๊ลุดตรงนี้นะคะ เออ e sparking อะไรเนี่ย เออ crystal ball นะคะ อะไรแบบเนี้ย เออ นะ แต่ก็ไม่ใช่คริสตัลหรอก ก็เป็น crystal effect เพื่อนๆนะคะ ให้มันดู โอ้มันดูพลาสติกอะไรประมาณนี้เออนะคะ แต่ก็อ่าบอกตามตรง พอพูดถึงเรื่องของการช้อปปิ้งเนี่ย ที่ว่าจะหมดหลายเนี่ยเพื่อนๆก็คือ เออหมดไปกับของกระจุกกระจิกของแต่งบ้าน ซึ่งพวกเนี้ยไม่ได้รวมกับเออเงินที่เจ้าของให้ เงินที่เจ้าของให้เนี่ยสามร้อยปอนด์เป็นค่าอุปกรณ์ในการทำตู้เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือค่าไม้นะในการทำตู้เท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วอะ มันเกินอยู่แล้วเพื่อนๆ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะสำหรับ paint เนี่ยเราก็ซื้อนะคะไอ้สีที่ทาเนี่ยเราก็ซื้อ แล้วก็มันมีของอย่างอื่นจุกจิกจุกจิกอีกที่ที่เราซื้อด้วยงบเราเองนะคะท่านผู้ชมนั่นแหละอืมแต่แชมก็เลยเออเป็นคนที่มีหน้าที่อาสา ไม่ใช่อาสาหรอกเป็นคนที่คุมหมดทุกอย่าง budget กับเชฟทอม เวลาแชมเจออะไรใน Marketplace หรือว่าใน eBay ปุ๊บแชมเห็นตรงนี้ อันนี้ฉันจะต้องคิดว่าเออฉันจะต้องสวยถ้ามาอยู่ห้องฉันมาอยู่บ้านแฟลตฉันใหม่เนี่ยอืมก็ซื้อนะคะแล้วก็เป็นคนจ่ายตังค์ budget ทุกอย่างเองค่ะนะคะแล้วเชฟทอมก็ เออเป็นคนทำแล้วก็ไอเดียด้วยกันนั่นแหละเพื่อนๆนะคะสาเหตุเนี่ยที่เราจะต้องประหยัดตังค์ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเงินนะคะเป็นเพราะว่า ฉันคิดว่าเราเรื่องอะไรอ่ะคนเราถ้ารู้จักใช้เพื่อนๆเงินมันสามารถเก็บไว้ได้เอาไปทำอย่างอื่นที่ที่มีประโยชน์ได้อีกนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าทุกคนไม่รู้ว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะคะโลกใบนี้นะคะดูสิโควิดยังยังทำให้เราตกงานได้เลยอะนะคะอืมแล้วที่สำคัญคือแชมว่างนะคะเวลาเชฟทอมไปทำงานข้างนอกหน้าที่ของแชมก็คืองานของแชมประจำเนี่ยทุกวันเนี่ยก็คือยูทูบเบอร์นะคะ นั่นแหละเราก็ช่วยเชฟทอมบ้างประปรายเวลาเราว่างเยอะอย่างเนี้ยเราดู Marketplace เราดูเออของตัวไหนนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยอืมแล้วเราก็ซื้อค่ะนะคะที่ฉันเป็นคนชอบมากกับการที่แบบว่าซื้อของ bargain นะคะด้วยประสบการณ์ที่แบบว่าโชกโชนมากค่ะกับการดูของตัวไหนเฮ้ยอย่างนี้นะตัวนั้นนะตัวนี้นะอะไรแบบเนี้ยก็เลยได้ของที่คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะว่าชีวิตดิฉันไม่จำเป็นที่จะต้องไปอวดใครนะคะเราก็ไม่แคร์ไม่สนด้วยว่าใครจะคิดยังไงว่ายังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตเรามันก็คือชีวิตของเรานะคะเพราะมันไม่ใช่ชีวิตของคนรอบข้างฉันอยู่บ้านฉันนะฉันอยู่ห้องฉันฉันอยู่ในครอบครัวฉันแค่นั้นพอค่ะนะคะสำหรับตรรกะในการใช้ชีวิตของแชมป์นั่นก็คือ เอาแบบว่าเออ คุ้มนะคะประหยัดนะไม่สิ้นเปลืองแค่นั้นแหละเพื่อนๆนะคะนะแต่ถ้าใครเออจะนำไปใช้ก็แล้วแต่นะคะไม่ได้บอกว่าสอนแต่บอกว่าเออมาแชร์เฉยๆนะคะบางท่านที่ถามกันมาเนี่ยบอกว่าทำไมเออซื้อแต่ของมือสองซื้อแต่ของมือสองอะไรแบบนี้ก็คือนั่นแหละมันสนุกโอ้ลองทำดูเพื่อนๆลองทำดูนะคะอืมนะบางทีเนี่ยบอกไว้ก่อนว่า ต่อไม่ให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบว่าเออ ของแพงอะเพื่อนๆนะคะเออลองเปรียบเทียบบางทีเนี่ยถ้าคุณมีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นทุกอย่างพลาสติกเลยถ้าคุณรู้จักนำพลาสติกคุณรู้จักนำขยะเนี่ย อะไรก็ได้ของที่คนอื่นเขามองว่าเฮ้ยมันไม่มีค่าไม่มีราคาถ้าคุณรู้จักใช้มันก็สวยได้ค่ะนะคะนี่แหละเพื่อนๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะรู้จักใช้มันหรือเปล่านะคะเราจะเห็นคุณค่ามันหรือเปล่าสุดท้ายแล้วค่านิยมก็คือค่านิยมของคนทั่วไปนะคะแต่ถ้าเรามีค่านิยมของเราเองอะลดที่สุดค่ะเราเซลล์คือความเป็นตัวตนศิลปะมีค่าเพราะอะไรมีค่าเพราะว่า unique นะคะมีค่าเพราะว่าคนให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาคิดว่ามันมัน unique มันมีค่าลองอะไรที่มันเป็น pattern เป็นโหลโหลสิคุณค่าอยู่ที่ไหนคุณค่าอยู่แค่ตามกระแสเท่านั้นค่ะนะคะพอกระแสหมดก็หมดไปแค่นั้นนะคะอืมนั่นแหละโอเคเพื่อนๆนี่ก็ได้ถูกใจมานะจ๊ะแล้วเดี๋ยวให้ดูในถุงอีกซึ่งซึ่งเอ่อคนขายเนี่ยเขาให้ถุงมาฉันก็ไม่ได้เช็คกันนะก็คงจะเป็นอีตัวแขวนนะโอ้จุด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 น่ะอีห่วงอ่ะเออ อันนี้ค่ะนี่นี่นี่ห่วงเออใช่แล้วก็เป็น นี่ ตัวคล้องมันเพื่อนๆ อ๋ออันนี้ตัวยึดตรงกลางค่ะ อันนี้ก็ตัว <laughs> เลิศเลิศเลิศ เราติดตามกันนะคะ เอฟ ซี ว่าเออต่อไปอะไรยังไง อี พี หน้านะจ๊ะวันนี้ก็ นั่นแหละ curtain เนี่ยยังยังยังรออีกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอคุณย่าเออ นะอืมให้คุณย่าเป็นคนทำ ทำ curtain ให้เราดีกว่าเราอยากแบบว่าเออให้ให้ครอบครัวมีส่วนร่วมด้วยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรานะคะอย่างวันวันจะย้ายอย่างเนี้ยพ่อเชฟทอมเนี่ยนะ daddy เนี่ยก็จะมา มาช่วยขนด้วยนะคะคือ อย่างว่านะคะครอบครัวเออนะคะเขาก็แบบว่าอยากที่แบบว่าจะมาช่วยลูกเขานะจ๊ะ แสงจันทร์นวลผ่อง เมื่ออยู่กับคู่ประคอง อันนี้มันถอดออกถอดเข้าได้เพื่อนๆแสงจันทร์นวล เก๋ดีเออ ถอดเข้าถอดออก ที่รักจ๋า โอเค